สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวป้าเปียกจะขยายพันธุ์ของว่านหางจระเข้นะคะ เอาจากไหนดี โอ้โหนี่ ขนาดต้นเดียวนี้ ก็จะขยายได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์ เตรียมอุปกรณ์แล้วไปขนมาจากตรงนั้นตรงนี้ทั้งเก่าแล้วก็ใหม่ เดี๋ยวเตรียมความพร้อมอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่ายุงน้อยมันเยอะเหลือเกินนะคะ ตอนนี้ต้องทายากันยุงก่อน ก่อนอื่นนะ นี่ มันไม่กลัวนะพี่น้อง ว่าจะต้องทาที่กางเกงด้วย ฮัลโหล ไม่ไม่ใช้ได้ไหม เอ๊ะ กังวลน้ำตาไม่เนาะ YouTube นี่ก็ได้ YouTube เบียนี่ ป้าเดินเข้าสวนแล้วก็ไปหากระถางพวกนี้มา มันมีทั้งดินปลูกเก่าอยู่แล้วด้วย แล้วก็มีทั้งที่จะต้องทำใหม่ด้วย กระถางใหม่ก็มี เนี่ย อันนี้ป้าทายากันยุงก่อนเนาะ มันเยอะ ต้องทาข้างนอกเสื้อแบบนี้ด้วย โอ้ มันเยอะอีหลี ก็ต้องทา แถวหน้าด้วย ป้าจะต้องทาแบบ ทั้งข้างหลังด้วย ทาด้านหน้าด้านหลังของเสื้อ เพราะว่ายุงมันร้าย ยุงมันร้าย ยุงมันร้าย ต้องเตรียม อุปกรณ์อย่างหนึ่งก็คือถุงมือ เพราะว่าป้าจะต้องลุยทั้งดินปลูกแล้วก็ มะพร้าวสับ แล้วก็ดินทั่วไปด้วย นี่จะต้องเซฟตัวเองหน่อยนะ นี่ก็คือการขยายพันธุ์ของว่านหางจระเข้ของป้านะคะวันนี้ คุณลุงไม่อยู่ แล้วคุณลุงก็ไปเอาดินมาเตรียมไว้ให้อยู่ ทำไงดีป้าเปียก อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือ กรรไกร เนาะ หวังว่ากรรไกรคงอยู่อ่ะ นี่สำคัญสำคัญกรรไกรนี้นะคะ แล้วก็ จะต้องรื้อเอา เอาว่านหางจระเข้เอาพันธุ์มันออกก่อนเนาะ โอ้โหมันออกง่ายมากพี่น้องดู มันออกง่ายหลายมันอยากออกตอนนั่นแล้วมันสิเน่าแล้วเด้อนี่พี่น้อง ป้าจะต้องขยายออก เนี่ยกระถางเดียวแทบว่าจะมันจะได้หมดทุกกระถางเลยเด้อนี่ อันนี้กระถางเดิมกระถางเก่า ป้าก็จะเอาปลูกด้วย อะไรโดน อะไรติดปาก นี่เลย กระถาง กระถางเก่าที่มันงามงามมันก็มีดินเก่าอยู่แล้วเนาะ ป้าก็จะ ปลูกไว้สัก สองต้นก็พอนะที่นี่ ป้าจะปลูกแค่กระถางละสองต้นก็พอ นี่นะคะ โอ้ อาจจะสองหรือสามไม่หรอก สองก็พอเพราะว่าเดี๋ยวสามมันก็จะ แออัดยัดเยียดกันเพราะเดี๋ยวมันก็จะแตกหน่อเกิดมาในภายหลังอีกเยอะอยู่นะคะ นี่โอ้ยมีแต่ต้นงามๆพี่น้อง ปลูกแล้วก็งามเลยได้นี่ โอ้โห งามงามงาม แล้วก็เอาปุ๋ย มะม่วงหมักของป้ามาใส่ นี่ โอ้ดินมันเปียกมากเลยนะเนี่ย เนี่ยกำลังจะเน่าถ้าไม่ขยายถ้าไม่เอาออกมาพวกนั้นก็น่าจะได้ออกมาใส่แดดให้หมดแหละ อะไรต่อไป เดี๋ยวเอา เอาดินปลูกหรือว่าจะเอามะพร้าว มะพร้าวสับนี้รองก้นเท่านั้นเองเนาะ ข้างบน ไม่ต้องรอง ไม่ใช่หน้าแล้ง มันเป็นหน้าฝนเนาะ เอาออกกว้างๆ โอ้โหหนักมาก เพราะมันเปียกนะคะ ป้าจะเอาเทออกดีกว่า เออมันจะได้หยิบง่ายแล้วก็จะได้รู้ด้วยว่ามันมีอะไร มาครอบครองอยู่ไหม เนี่ย จะได้รู้ว่ามันมีอะไรมาซ่อนอยู่ไหมนะคะ ป้าเอาดินปลูก ดินปลูกดีกว่า เอาดินปลูกใส่ข้างหน้านิดนึงเนาะ ป้าก็บ่เอาออกยากได้หนีบเลยพี่น้อง นี่นี่นี่ แล้วก็จะต้องมีที่เทด้วยเนาะ ไปหาที่เทก่อน หาที่วางเทจะได้ไม่เปื้อนเยอะ หาที่เทเดี๋ยวจะได้ไม่เปื้อนเยอะเกินไปเนาะ นี่ใกล้จะสำเร็จแล้ว กระถางหนึ่งโอ้โห กว่าจะได้ปลูกนะ ป้าต้องไปเดินเก็บกระถางเดินเอาอุปกรณ์นู่นนี่นั่นมา เยอะเลย มันก็หลายอย่างเหมือนกันแหละเนาะ กว่าที่จะได้ปลูกได้ ทีนี้ป้าก็จะเทดินปลูกแล้วก็ มะพร้าวสับไว้ใกล้ๆกัน จะได้หยิบได้ง่ายๆเนาะ สำหรับกระถางเดิมที่ป้าเอาต้นพันธุ์กล้ามันออกนี่ ปลูกเสร็จไปแล้วโอ้นี่ขนาดป้าบีบ บีบบีบบีบดินมันเปียกมันแฉะเนาะอ่ะใส่ให้นิดนึง ใส่ให้นิดนึงให้มันพอเหมือนกับว่าไม่ นี่สำเร็จไปแล้วกระถางหนึ่ง เอาไว้ไหนป้าเปียกไว้แถวๆนี้แหละ ป้าไปยกมาก็หนักแล้ว ทีนี้ ป้าจะปลูกกระถางใหม่ก่อน นี่คือกระถางใหม่ที่ยังไม่มี ปุ๋ยมีดินมีอะไรรองเลยนะ นี่กระถางใหม่ซื้อมาไว้นานแล้ว แต่ว่ามัน ก็ไม่ได้เอาปลูกปลูกไม่หมด ป้าก็จะทำกระถางใหม่นี้ก่อนเพราะว่าดินก็มี ก่อนอื่นวิธีการก็คือ หมดกับมีดพี่น้อง รองก้น รองก้นถังด้วยมะพร้าวสับนะคะแค่แค่รองก้นเท่านั้นเองนะก้นกระถางไม่ให้มันดินไหลหนี ไม่ให้ดินปลูกมันไหลหนีแล้วก็ จะได้รองให้มัน ชุ่มๆด้วยเนาะบางที ในฤดูแล้งนะ นี่ ป้าทำไม่ให้มันยุ่งยากเล่นไม่ยากเด้อ แต่ก็ อันนี้ต้องใช้ดินใหม่นะคะ อันนี้ต้องใช้ดินใหม่ ก็ใส่ดินปลูกเข้าไปพอประมาณ ใส่ดินปลูก อันนี้มันกระถางใหญ่ก็จะเปลืองดินหน่อยเนาะ แต่ว่าเวลาต้นไม้ออกมามันก็จะงามแหละ โอ้ ดินปลูก หมดไปเกือบจะเป็นถุงแล้วเนี่ย ห้ากระถางตรงนี้ กระถางใหม่ห้ากระถาง ดิน ดินปลูกเบิดเป็นกระสอบ เบิดเป็นถุงเลยพี่น้อง ทีนี้ก็ มาเอาดินดี ดินจริงด้วยนะคะ ป้าจะต้องเอาดินจริงใส่ด้วย เนี่ยที่คุณลุงเตรียมมาไว้ให้เนาะ เพื่ออะไร เพราะว่าดินปลูกมันก็จะหลวมหลวมเกินไปเนาะ อืม มันจะหลวมเกินไป เวลาที่เรา เอาต้นไม้มาปลูก มันจะไม่มีที่ยึด ก็เลยจะต้องเอาดินดีมาเป็นที่ยึดหน่อย อันนี้ เอาทำให้เสร็จแล้วก็เอาน้ำ ใส่นิดนึง อ้าตรงนั้น บัวของป้าคุณลุงเอาไว้ยังไงเนาะ เดี๋ยวขอดู คุณลุงเอาบัวไปไว้ไหนก็ไม่รู้ อันใหญ่ ไม่รู้ว่าคุณลุงเอาบัว เอาบัวรถอันใหญ่ไปไว้ไหน แต่อันนี้ก็ มันจะเข้ากันได้ไหม เพราะว่ามันไม่ใช่ของมัน บัวใหญ่ไม่รู้คุณลุง เอาไปรดต้นไม้แล้วเอาทิ้งไว้ไหนก็ไม่รู้สิ อืม มันไม่ใช่ของมันเนาะ เดี๋ยวนะ มันก็เข้ากันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ด้วย จะได้ไหมป้าเปียก ต้องได้สิ ถึงแม้ว่าจะไม่เข้าล็อกเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยเอาน้ำมาลดได้ก็ยังดี จะเตรียมให้หมดก่อน กระถางใหม่นี่ก็จะ จะยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะต้องหาดินใส่ให้พอ ใส่ดินจริงเนาะ จะอยู่เป็นสุข ไม่ต้องมีทุกข์ระทม ปลูกไว้ให้มันไม่อดไม่อยาก บ้านเฮาพิภาษาอีสานบ้านเฮาว่า ให้มันมีบ่อึดบ่อยากพี่น้อง เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นไม้ เป็นพืชที่มีประโยชน์ทางยาด้วย สมุนไพรทางเครื่องสำอางด้วย ใช่ไหม อืม ปลูกไว้เยอะๆ ไม่ต้องไม่ต้องเยอะมาก เอาไว้พอให้มัน สามารถบีบ บีบราก รากของต้นไม้ ก็พอแล้ว นี่เลย ใส่ดินจริงๆเข้าไป แน่นเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห นี่ขนาดป้าเอามากระถางเดียวนะ อาจจะพอด้วยซ้ำไปนะคะเนี่ย ป้าเอาพันก้าของมันออกมาแค่กระถางเดียวนี้ น่าจะพอสำหรับทุกกระถางด้วย จะขยายได้เยอะแยะเลย เดี๋ยวคุณลุงกลับมาค่อยหากระถางมาเพิ่ม ขยายออกเยอะๆนะคะ โอ้โห นี่ เดี๋ยวป้าก็ เดี๋ยวป้าจะปลูกนะคะ คราวนี้ ก็กระถางพวกนี้ก็เป็นกระถางที่มีดินอยู่บ้างแล้ว กระถางที่ป้าทำใหม่นั้นก็จะต้องเตรียมเยอะหน่อย อันนี้คือการเตรียมการปลูกว่านหางจระเข้นะคะ